สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว ประตูกระจกอลูมิเนียมบานติดตายสองบานเลื่อนสองกรอบสีชา กระจกสีเขียวห้ามิลตัดแสงพร้อมมุ้งลวดนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นด้านหลังเป็นโซนที่จะเดินออกไปเป็นห้องซักล้าง เดิมทีพื้นที่ตรงนี้เป็นผนังปูนและมีประตูเล็กเปิดปิด ลูกค้าต้องการพื้นที่ที่สามารถเป็นงานกั้นห้อง แล้วเป็นประตูที่เปิดได้กว้างกว่าเดิม สามารถเดินเข้าออกยกย้ายเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆได้มากกว่าเดิม เขาจึงตัดสินใจทุบผนังปูนตรงนี้ เปลี่ยนเป็นงานกั้นห้องกระจกอลูมิเนียม แต่เขาขอเป็นสีชานะคะ หน้างานเป็นแบบนี้ค่ะ งานกั้นห้องจะแบ่งออกเป็นสี่ช่อง เป็นติดตายฟิกสองบานเลื่อนตรงกลางสอง การใช้งานแบบนี้นะคะ จะมีมือจับฝังล็อก มีตัวล็อกกดขึ้นกดลงเหมือนในรูป เลื่อนไปทางซ้ายขวาแยกกลางแบบนี้นะคะ เดินเข้าเดินออกได้แบบนี้เลยนะคะ มีงานมุ้งลวดกั้นตรงกลางนะคะ ปิดไปแบบนี้นะคะ ลมเข้ายุงไม่เข้าแมลงไม่เข้า ลูกค้าท่านใดมองหางานประตูกระจกอลูมิเนียม งานติดสไตล์สองบานเลื่อนสองสีชา กระจกเขียวตัดแสง เข้ามาดูงานร้านเราค่ะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานประตูกระจกอลูมิเนียมบานติดตายสองบานเลื่อนสองสีชาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ